อยู่ไหม อยู่ว่า
วิ่งเขาใน
ค่อยๆสู้ค่อยๆสู้ อยู่ไหมเลย อ้อมอย่างนี้หน่อยอ้อมแล้วก็เองค่อยๆประมาณนู้น แข็งไปเปล่า เช็ครอบที่แข็งไปไหม
ไม่มันวิ่งเขาในเห็นไหมเนี่ย
มันวิ่งสวนเลย
อ้อมไปไงวะ
นั่นไงค่อยๆไหนเดี๋ยวจับไปให้ ไป นี่ดูอาการแบบเมื่อวานเลยกู
ถึง โอ้วิ่งกันอยู่
ไม่รู้หรอก ใจเย็นใจเย็น เล่นเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆ ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันนั่นแหละค่อยๆเล่นเล่นเรื่อยๆไม่ต้องรีบ เนี่ยสวายหมกเม็ด ใจร้อนนิดนึงก็เรียบร้อย ใจเย็นเล่นให้มันหมดแรงไปเลย นั่นแหละ ปล่อย
แข็งไปว่าวะลูก
ไหน แข็งแข็ง แข็งเกินเมื่อกี้ดีไม่ขาด แข็งไปปล่อยอีกนิดนึงโอเค พอนั่นแหละกำลังหวานตั้งไว้ ดี เราตั้งแค่พอประมาณไม่ต้องไปติดแข็งมาก ปล่อยให้มันดึงออกได้เราดึงมันมาได้นั่นแหละนี่ตั้งไว้ ได้จังหวะก็อัดเข้ามา นั่นแหละ
อัด
ค่อยๆอัดมานี่ระวังสายไปเกี่ยวนั่นแหละตั้งกันไว้นี่ มือจับตรงนี้ มือจับตรงนี้มือเนี่ยจับตรงนี้ ตั้งกันไว้ ค่อยๆสู้มานั่นแหละ ดีดีไม่ต้องรีบร้อนเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันหมดแรงเดี๋ยวมันหงายท้องเองปล่อยมัน นั่นแหละให้มัน เล่นไปปลามันแรงดี สวายมันชอบเก็บแรงไว้ถึงฝั่งนะถึงปุ๊บมันอัดเต็มเหนียวเห็นไหม พอได้จังหวะปุ๊บก็ค่อยๆสาวขึ้นมา
ไปแล้วไปแล้ว
ช่างมันช่างมัน ดีนั่นแหละ เรื่อยๆเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆ ดี นั่นแหละ พอได้จังหวะปุ๊บลดคันแล้วก็ม้วนนั่นแหละเดี๋ยว ว่านะเอาจนได้นะ นี่ไง <laughs> เป็นไงลูกพี่
ระวังเลย
อีกนิดนึง ฮะ
ปวดแขนแล้วเนี่ย
เสียวสายขาดเสียวสายขาดเลย เอาพอประมาณก็พอแล้วพี่ สายมันไม่ได้แข็งมาก อ่อนเกินอ่อนเกินไหน ไอ้เหี้ยหนักแล้วเนี่ย
หนักดิ
เนี่ยกำลังดีกำลังดีค่อยๆสู้ค่อยๆสู้
ปวดแขนที่หายน่ะ
ค่อยๆสู้มาประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ นี่เอาขึ้นสักที
อัน
ใจเย็นใจเย็น
โอ้แรงนี้เลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเลยพี่ ปั๊มมาปั๊มมา
วงมันยี่แตกนะ
อัดขึ้น คือ นี่นั่นแหละ ไม่ให้เห็นหัวเลยวะ โอ้
โอ้ใส่แว่น
ได้อยู่ ได้อยู่2 โลบวก4 นาที มา ฝูงแตกแล้ว
แตกแล้ว
ฮะ เป็นไงลูกพี่ ลูกพี่ เดี๋ยวประกอบซิปฟุตเซตก่อนเขาว่าฮะ
อีดึงลอยมาเลยเนี่ยเบียด
ปล่อยมันปล่อยมัน นะหงายท้องแล้วหงายท้องแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ปลาดุกปลาดุก
หมดแล้ว
ยัง มันยังไปต่ออยู่เลย
มาเลยได้แล้วหมดแล้ว
ยัง
หมดแล้วมาดึงมา มาถ่ายรูปใหม่ดิเนี่ยเกี่ยวปากนิดเดียวนะ ระวังระวังเดี๋ยว ดึงไว้ เดี๋ยว วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนลูกพี่ใจเย็น มีไซส์ครับผม ไปถ่ายรูป ถ่ายรูปคู่หน่อยเดี๋ยวค่อยปล่อย เอาเชิญนะครับสุดยอดนะ โอ้โห ปล่อยวะเนี่ย
ไป
ปล่อยนะโอเคแป๊บนึง